ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะมาชมการจูนไมค์รถแห่ ทำไมถึงใช้ถึง 2-3 ตัวครับผมบางทีหลาย system เวทีใหญ่ ทำไมถึงใช้ถึง 4 5 ถึง 6 ตัวครับอย่างระเบียบเราใช้ถึง 6 ตัวในการ control เสียงครับมันมีข้อแตกต่างนี้ครับอย่างวันนี้ครับเรามีไมค์ทั้งหมด3จุดครับนู่นครับอยู่ไกล1จุดครับผมเนี่ยอยู่ไกล1จุด แล้วก็อยู่นี้1จุดครับผมครับ แล้วก็มีอยู่นี้อีก1จุดเนี่ยครับ1จุดคืออยู่ข้างๆอีก1จุดเพื่อให้เสียงกระจายเฟสกันดีมากที่สุดครับคือง่ายคือ ให้คนยืนทุกจุดได้ฟังเสียงเดียวกันมากที่สุดหรือแต่ละจุด ให้เป็นมวลเสียงเดียวกันความถี่เดียวกันทั้งหมดครับผมครับไปพาไปชมที่ Smart Light ว่ามันเป็นยังไงครับไมค์3ตัว2ตัวมันต่างกันยังไงครับไป มาครับที่จะมาชมครับทีนี้ Smart Light แต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับอย่างผมเนี่ยเสียบไมค์ได้3ตัวครับบางรุ่นเสียบไมค์ได้6 7 8 9ตัวครับแล้วแต่รุ่นครับอย่างนี้เราใช้3ตัวครับไมค์1ก็คือไมค์ไกลไมค์2ไมค์หน้ารถไมค์3คือไมค์ข้างรถครับส่วนตัวล่างตัวนี้ตัวสำคัญปัจจัยสำคัญครับตัวล่างเนี่ยจะเป็นตัว คำนวณครับเนี่ย3ตัวเนี้ย3คำนวณกันปุ๊บแล้วจะได้มาเสียงตัวนี้เพื่อง่ายครับตัวเนี้ยไมค์เส้นตัวเนี้ย AE เองป่ะ AVE ตัว AVG ตัวนี้ครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวประมวลผลครับให้3ตัวอยู่ในทิศทางเสียงเดียวกันหรือละมุนนั่นเองครับผมครับหรือรวม3ตัวมาแล้วมาวิเคราะห์แล้วก็เพื่อให้เป็นเสียงเดียวกันครับไปผมเปิดดูว่าแต่ละตัวต่างยังไงครับผม แล้วก็นี่คือไมค์1ครับไมค์2ปึ๊บ นะครับไมค์1ไมค์2ความต่างของเสียงก็จะ แตกต่างกันมากเพราะว่าแต่ละจุดเหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยไมค์1ตัวเนี้ยตรงนี้มีการเฟดกันไหมครับเนี่ยตรงนี้จะมีความถี่ที่เชื่อถือไม่ได้ครับ ไมค์2ก็เหมือนกันครับบางจุดก็โด่งบางจุดก็ไม่มาไมค์3นะครับผม นี่ไมค์3กับไมค์2เทียบจะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยไมค์3ไมค์2เพราะว่าอยู่ระยะที่ไม่ไกลกันเท่าไหร่แล้วก็หนึ่งเอียงหนึ่งล่าง ทีนี้พอได้3ตัวเลยปุ๊บ ไอ้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวคำนวณผลเห็นไหมครับเนี่ยจะคำนวณผลว่า เราใช้ตรงไหนครับเราตรงไหนต้องขึ้นลงเห็นไหมครับเขาจะประมวลผลทั้งหมด ว่าเราตรงไหนขาดตรงไหนเกินครับเห็นไหมครับเดี๋ยวข้อดีของไมค์หลายตัวเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมครับ เห็นไหมครับการจูนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับผมครับหลายคนอาจจะจูนได้แต่บางทีครับบางความถี่อาจจะไม่รู้จักเช่นการจูน horn เนี่ยมันมีความถี่ในที่บิดเบี้ยวบ้างเราก็รู้จักอย่างวันนี้ก็ใช้ไมค์ทั้ง3ตัวเพื่อในการประมวลผลทุกอย่างให้มันสมดุลมากที่สุดครับเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลังต้องเสียงเดียวกันมากที่สุดนี่คือปัจจัยหลักที่ผมทำงานครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับนี่ครับคือการ tuning ครับ tuning คือจูนระบบให้แฟตที่สุดครับผมผมก็พยายามทำตู้ผมให้มีทุกความถี่ที่เขาต้องการคือเอาง่ายมีทุกความถี่ทั้งหมดครับความถี่ในต้องการก็สามารถดึงลงได้ใน EQ ครับผมในตู้มีความถี่ดีกว่าไม่มีความถี่ครับผมครับเปิดขึ้นไม่ทำ EQ อาจจะดูหนวกหูเสียงดังหนวกหูรำคาญหูครับแต่เรามี EQ ใน mix เราสามารถจัดการได้แต่ถ้าตู้เรามีครบทุกความถี่เขาบอกเลยครับเปิดยังไงก็ดังเปิดยังไงก็เพราะครับอยู่ตรงนั้นคือปัจจัยหลักในการทำงานครับผมครับต่อไปข้างด้าน toning ก็อยู่กับมือ mix แล้วว่าต้องการโทนแบบไหน แหลมกัดหูไปไหมครับเราก็สามารถทำ EQ ใน mix เราได้ครับผมครับเอาลงได้ครับผมครับแต่จะเอาขึ้นครับเช่นบางความถี่เนี่ยครับที่ผมดูเนี่ยบางความถี่เนี่ยอย่างไรจูนเนี่ยเราเปิดแค่ประมาณ 10% ของเสียงจริงๆของมันนะครับผมครับทีนี้อัตราการเร่งแล้วปุ๊บ มีตรงไหนมัน deflection กันไหมตรงไหนมันชนกันไหมแล้วมีการ phase กันไหมมีการเบลอกันไหมแล้วก็มาคำนวณในประมวลผลแล้วก็ดึง EQ ลงทางนั้นเองครับผมในระบบของเรานี่อย่างในระบบผมไหมครับเนี่ยผมจะพาดู ทางด้านในระบบ EQ ของผมครับครับหลายคนถามว่าผมทำ EQ ไหมเห็นไหมครับ EQ แหลมผมแทบไม่มีเลยครับอันนี้แหลมครับนี่คือ high อันนี้ mid high เห็นไหมครับผม mid high อันนี้ mid ครับนี่ mid ก็เป็น2เอาทีผมตัด1,200แล้วก็600ครับนี่ mid ตัวกลางครับ โมเมนต์ไว้อันนี้ mid mid ตัวกลางอันนี้ mid ตัวขอบเป็นลำโพงห่างกันขึ้นเราก็ตัดความห่างมากขึ้นครับผมครับอันนี้ก็ mid low เห็นไหมครับนี่ mid low เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็น low ไหมครับทีนี้ EQI เอาอะไรไปยังไง นี่แค่นี้ครับเห็นไหมครับเราไม่ได้ทำ EQ อะไรมากมายเลยเพราะว่าการออกแบบตู้ของเราครับออกแบบมาสมดุลแล้วความถี่เราต้องการอยู่ในตู้ระบบแล้วแล้วก็แทบจะไม่ทำอะไรเลยครับทีนี้บางคนว่าดูงี้ phase หกลกเดี๋ยวผม จะปล่อย phase ออกนะครับ นี่เห็นไหมครับพอนะครับบางคนว่าทำไมเส้น phase มันลกนั้นเห็นไหมครับพอเรากดหาเวลาค่า phase มันก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ phase ใคร phase มันครับผมเห็นไหมครับนี่ โอเคครับจะประมาณนี้สำหรับการจูนระบบครับผมก็เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากครับผมครับต้องใช้ เขาเรียกว่าประสบการณ์ครับประสบการณ์ในการทำงานว่าเป็นยังไงเป็นไงครับจูนอย่างเงี้ย จูนง่ายครับแต่เรื่องโทนครับเรื่อง phase เรื่องมัน shift เนี่ยเราต้องรู้ว่ามันเกิดจากจุดไหนมีปัญหาตรงไหนทางด้านเสียงและที่สำคัญครับ พยายามให้เสียงในจุดดังเท่ากันครับบางทีคนฟังอยู่เนี้ยเฮ้ยทำไมเสียงนี่หายวะ ไปฟังหน้าตู้แรงออกข้างหายนี่อีกหนึ่งโจทย์ที่ควรแก้ครับผมนี่ผมก็สามารถแก้ได้โดยการออกแบบตู้ให้สมดุลทุกอย่างโอเคครับอีกหนึ่ง edit สำหรับการจูนรถแห่